ขอบคุณ
ขอบคุณพี่ตาค่ะ
พี่ตากับพี่อุ้ยนะครับผม นี่
เค้กสวยมาก สวยตะลึง
ขอบคุณน้องทีโอด้วย
เกือบไม่ได้กินอ่ะหก
ดูตัวดิจะได้ทำผม
ท่านผู้ชม ดูด้วยว่าใครจะทำหก
มันมีข้างล่างด้วยอ่ะ
มันต้องตัดข้างล่างด้วย นี่ ดูเดี๋ยวดู
โอ้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวดู
เฮ้ยมันติดกันวะ
ได้ปะล่ะ
ก็จะได้กิน
กินไม่ได้ไม่อาจจะเค็ม
เค็มนะ
กางเกงที่บังคับของแหละ
กางเกงบังคับผอมเหรอ
ครับผม
มาทำอะไรมาทำอะไร
ผมมาเสิร์ฟกาแฟครับ
เอามาเสิร์ฟกาแฟเหรอ
ครับผมมาส่งกาแฟให้พอดีว่ามีคนสั่งกาแฟ
อ๋อเหรอ